ยังอยู่กันที่จังหวัดพัทลุงครับ จังหวัดพัทลุงเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัย และดินถล่ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับมือน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลาก หลังฝนตกหนักต่อเนื่องครับ จังหวัดพัทลุงเริ่มเข้าฤดูฝนระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงต้นเดือนมกราคมของทุกปี อาจก่อให้เกิดอุทกภัย วาตภัย และดินถล่ม ซึ่งในจังหวัดพัทลุงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาได้เกิดอุทกภัย วาตภัย และดินถล่ม เกิดการสูญเสียทรัพย์สิน พืชผลทางการเกษตร สิ่งสาธารณประโยชน์ รวมถึงชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ติดกับภูเขา และบริเวณที่เป็นที่ราบลุ่ม ดังนั้นเพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันการเกิดอุทกภัย วาตภัย และดินถล่ม การช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทกภัย ทางจังหวัดพัทลุงจึงเตรียมจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉิน เตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัย และดินถล่ม สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ทันที มีประสิทธิภาพและทันต่อเหตุการณ์ โดยมีอุปกรณ์ทั้งเครื่องจักรเบาและเครื่องจักรหนักและอุปกรณ์อื่นๆ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำทางทะเลอีกด้วย
ขณะที่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ พื้นที่ของจังหวัดพัทลุง ฝนได้ตกหนักบางพื้นที่แถบอำเภอที่ติดกับแนวภูเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของอำเภอศรีนครินทร์ อำเภอกงหรา อำเภอตะโหมดค่ะ แล้วก็อำเภอป่าพยอม ติดต่อกันเป็นเวลาสองวันด้วยกัน แล้วก็มีแนวโน้มกลุ่มฝนผ่านพื้นที่จังหวัดพัทลุงมีอีกประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ ดังนั้นส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอำเภอต่างๆก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์อุทกภัย การแจ้งเตือนภัยพื้นที่เสี่ยง อุทกภัยระดับหมู่บ้านชุมชนค่ะ พร้อมกับให้เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศ สภาพภูมิอากาศ แล้วก็ข้อมูลอุทกวิทยาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ